เออเออเอออ่ะตกลงกันให้ได้อ่ะ
จากการที่เข้าค่ายป่าสแกราช มีโอกาสศึกษาป่าพงไพร มีลำธารต้นไม้ป่าสดใส สัตว์น้อยใหญ่อยู่ป่าสำราญกัน มีไก่ฟ้าพญาลอแสนสุดสวย อีกทั้งรวยต้นไม้หลากหลายพันธุ์ มีไก่แจ้กบภูเขากระทิงนั้น ซึ่งพวกมันถือกำเนิดขึ้นในป่า มีพี่ตุ๋ม มีลุงปุ๊มีพี่อีท คอยช่วยคิดและให้คำปรึกษา ตั้งแต่ที่พวกเราอยู่ป่ามา คอยให้คำปรึกษาและแนะนำ พวกเรามีวิทยากรสวยสุดจี๊ด
เออ
คือพี่อีทเจ๋งสุดขั้วโร่สุดขำ
ถูกต้อง
มาคืนแรกเพลงบายสีโชว์ท่ารำ
นี่
ยังแนะนำดูดาว กินโพดย่าง
เออโคตรยาก
มีพี่สาวอีกคนคือพี่ตุ๋ม
อืม
ช่วยกันซุ่มดูไก่ป่านกมีหาง และยังเห็นไก่ฟ้าที่ขวางทาง เป็นที่กว้างความอุดมและสมบูรณ์
อ่าฮะ
คุณลุงปุ๊พาเราดูไหนวะ
อ่าเราดู
คุณลุงปุ๊พาเรา
คนเราดู
ไก่ฟ้า สร้างความฮาร่าเริงบนรถราง ให้ความรู้ความสุขตลอดทาง ที่ตรงกลางป่านั้นสุขใจเรา สะแกราชป่านี้ นั้นดีนัก
เพลงกับกลอนนี้
มีที่พักป่าไม้และร่มเงา
เออ
ให้ความรู้ความสุขแก่พวกเรา
ใครเขียน
และเก็บเอาป่านี้นั้นไว้ในใจ
ตบมือค่ะ ตบกลอนด้วย
เมื่อ เอส เค ได้มาสะแกราช ห้องสะอาดอาหารดีพี่น่ารัก เมื่อย่างก้าวเข้ามาได้รู้จัก เอส เค รักสะแกราชขึ้นทันที พวกพี่วิทยากรก็กันเอง ไม่ข่มเหงมีอาหารอย่างเต็มที่ ทั้งพี่ปุ๊และพี่อีทน่ารักดี อ้าวคนนี้พี่ตุ๋มลืมได้ไง กิจกรรมมากมายนับไม่ถ้วน ทั้งคนอ้วนคนผอมชอบใจใหญ่ นี่คนนี้นุกนิกเป็นขวัญใจ น่ารักแบบใสๆตัวอ้วนกลม วันที่สองตอนสายไปเดินป่า โอ้ลันลาเฮฮาต่างสุขสม วันแรกเราดูไก่ตัวไม่กลม ป่าอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ วันที่สองตอนเช้าเราดูนก ทุกคนพกกล้องไป
สัน นกแขกเก้านกแจงแซวสีต่างกัน นกหลากพันธุ์หลากชนิดไม่ค่อยมี คนนี้เลยพี่ปุ๊ก็น่ารัก เรารู้จักกันดีนะคนนี้ ชอบเล่นมุกทั้งหมดที่เขามี เราเด็กดีก็ช่วยหาให้พี่ไป อ่ะอีกคนพี่อีทก็น่ารัก และชอบมักทำตัวให้สดใส พี่ตุ่มนี้ตัวเล็กไม่เหมือนใคร แต่น่ารักใสๆโนเนะจัง
อ่าปรบมือค่ะ
เอิงเอยจ้าเอิงเอย วันนี้สวัสดี สวัสดีวันนี้ วันนี้เรามสามหน้าตาแสนงามแต่งามไส้ ตอนนี้เรามาถึงป่าที่แห่งหนึ่งของโคราช พวกเราจากสามพรานมาสู่โคราชเมื่อวานนี้ นั่งรถกันตูดบี้มาสู่ที่นี่สแกราช ลงมาจากรถแล้วก็มาพบคนสวย คนสวยนี่คือใคร คนสวยนี่คือใครคือพี่อีทไงอยู่ตรงนี้ พี่อีทำหน้าที่พิธีกรที่ดีของสแกรา กิจกรรมวิชาแรกคืออุตุวิทยาและอีบ็อก ไปชมห้องนิทรรศการ ไปชมห้องนิทรรศการมีผู้หญิงหน้าบานเฮ้ยไม่ใช่ เขาเป็นคนน่ารัก เขาเป็นคนน่ารักชื่อพี่ตุ่มสุดที่รักของพวกเรา อีกคนคือลุงตุ๊ ที่ชอบต่อยมุกถ้าไม่ตาย ตอนเย็นเราไปดูนก ตอนเย็นเราไปดูนกส่วนคนขึ้นรถอาไปดูไก่ ตอนเย็นไปกินข้าวแล้วไปดูดาวปิ้งข้าวจี ฟังเสียงธรรมชาติ เสียงธรรมชาติแล้วกลับมาบ้านเพื่อพักผ่อน ก่อนนอนเราสวดมนต์แล้วปล่อยเสียงกรนช้างใหญ่ เรานอนเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ เรานอนเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ เรานอนหลับฝัน ดีเอ่ยชา ชา ชาชาชา นอนแน่ ทำไม ขอบคุณมากค่ะ